สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โรงเจนะครับโรงเจสามร้อยยอดนะฮะตอนนี้ก็มากับ FC ด้วยนะครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับมาเดี๋ยว FC พาผมไปไหว้โรงเจข้างในเดี๋ยวเพื่อนๆตามผมมาเลยนะครับว่าข้างในโรงเจเนี้ยความสวยงามเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวให้พี่ๆพาผมไปนะครับ เดี๋ยวเป็นไงพี่ดูติดตามผมมานานยังครับ
นานแล้ว
นานแล้วต้องก็เริ่มทำใหม่ๆแล้ว
ฮะ
ตั้งแต่ที่จุดกลางเต็นท์
ติด อ่า
ตามที่ต่าง
อ๋อ ครับ
ติดตามมาตลอด
โอ้นั่นไอ้ช่อง YouTube เลยดิ
ๆใช่ใช่
เอาหนาแล้วอันนั้นหนาแล้วครับตอนนี้ก็มาเป็นบ้านเราละนะได้ดูหนังผมบ้างไหมครับ
นานแล้ว ดู
ดู
<laughs> โอเคนะฮะเดี๋ยวให้พี่พาไปชมความสวยงามของโรงเจกัน แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ไปต่อนู่นเลย ข้างๆนู้นโรงเจเก่า100 ปีนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับ
ไปเดี๋ยวพาไป
โอเคครับ
ฮัลโหล จ้าพอดีเรามาลงเจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้ว่างก่อนเรามาลงเจอยู่ จ้า โอ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่
มานี่หน่อยดิ
เขา300 ยอดนะครับ อยู่ที่โรงเจนะฮะที่โรงเจอะไรนะครับพี่
ลงเจข่าวสามยอดลุงยิ้มยี่
นะครับเนี่ย
ลงเจลุงยิ้มยี่ มาแนะนำเขาหน่อยเขาจะมาถ่ายทำ
เรามาชมความสวยงามของโรงเจที่นี่กันนะครับ นะฮะ
เอาให้ใครมา อยู่ไทยโอเค
นะครับโรงเจ ลุยอิมยีนะครับ เขา300 ยอดนะครับ เนี่ยฮะสวยงามมากเลยข้างหน้าก็จะเป็น ด้านหลังนะฮะเป็นภูเขา300 ยอดนะครับนี่เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามข้างในโรงเจกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น ศาลพระแม่กวนอิม นะฮะด้านนู้นเลย โหโรงเจใหญ่มาก ผนังก็จะเป็นเรื่องราวต่างๆครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน นี่
พ่อปู่สามยอด
ครับ
พ่อปู่ลงเจเขาสามยอด
ตอนนี้ก็จะเป็นเครื่องเส้นไหว้นะครับ
มีธูปเทียนให้เต็ม
มีธูปเทียนให้เตรียม
เป็นโรงเจที่ใหญ่มากเลยฮะนี่พ่อปู่สามยอดนะครับเพื่อนๆนะฮะ
ครับก็เข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอ ไหว้ขอขมาเจ้าที่เจ้าทางที่นี่ก่อนนะครับ ก็ที่นี่ก็จะมีจุดต่างๆนะครับ ที่ให้เราไป สักการะบูชาเป็นจุดๆนะครับเขาจะมีบอกทีละจุดเลย จุดที่ 1 จุดที่ 2 กี่ดอกที่ 3 กี่ดอกอะไรประมาณนี้นะฮะไหว้ตรงไหนตรงไหนก่อนนะครับถ้าไม่รู้ก็จะมี คนที่อยู่เฝ้าที่เนี่ยเขาคอยดูแลที่นี่เขาคอยบอกนะครับ บอกกล่าวว่าเราควรทำยังไงที่ไหนก่อนที่ไหนก่อนนะครับเนี่ยตามขั้นตอนเลยนะครับ นี่ครับผมไหว้จุดแรกเสร็จแล้วก็จะไปจุดต่อไปนะครับ นี่ ก็ จุดนี้คือทุกจุดนะครับเขาจะมีบอกนะครับว่าแต่ละจุดไหว้กี่ธูปกี่ดอกกี่ดอก เขาจะให้มาเป็นมัดเลยครับมัด ครบเลยนะฮะแล้วเราก็ไหว้แล้วก็แบ่งออกมานะฮะกี่ดอกตรงนี้เขาจะบอกว่าตรงนี้ใช้กี่ดอกแล้วก็ไหว้ไปเสร็จแล้วก็แบ่งออกมาปักอย่างเงี้ยนะฮะเพื่อนๆ แล้วก็ไปตามจุด ต่างๆของเทพที่นี่นะครับ
ด้าน
เดี๋ยวเราก็ไป หลังจากไหว้ เทพยดาฟ้าดินเสร็จแล้วก็ไปทางด้านเจ้าแม่กวนอิมต่อนะครับทางด้านนู้นเลย ดูวิวไปในตัวด้วยนะสวยมากเลยเพื่อนๆเป็นไงครับ
ตากล้องมีตากล้องสำรอง
ฮะ
มีตากล้องสำรองมา
ไปก็สำรอง นี่ครับสวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ
พวกชอบบอกว่าถ่ายรูปสวย จับผม
ตอนนี้เป็น ด้านนี้ก็เป็น
ตัวละเอียกงเจ้าพ่อเสือ
เจ้าพ่อเสือนะครับเนี่ยด้านหน้านี้เลยนะครับเดี๋ยวไหว้เจ้าพ่อเสือก่อนนะครับ
มาไหว้เจ้าพ่อเสือ
กลับหน้ากล้องถ่ายให้กลับหน้ากล้อง
ครับ
เจ้าพ่อเสือถูกโฉลกกับเธอนะขอพรไปนะตัวละเอียกงอ่ะ
ครับครับ
จ้ะ
แต่ผมเหลือ5
นั่นแหละปักไปเลย
ไปที่ไหนนะครับ
เข้าข้างใน
เรียกว่าอะไรนะที่บอกที่เรียกว่าอะไรครับ
บรรพบุรุษไง
บรรพบุรุษครับ
มีป้ายวิญญาณ
ฮะ
ป้ายครูบาอาจารย์ป้ายอาจารย์รุ่นเก่าๆ
ครับ
มีรูปมีอะไรด้วย
เดี๋ยวมาดูบรรพบุรุษกันนะครับ
พระอรหันต์500พระองค์
ครับ นี่นะฮะโอ้งดงามมาก
ที่ถึงหน้าเทศกาลคนจะมาส่งน้ำพระในหมู่แปะอรลัง
ถ่ายคนต้นใหญ่ติด
ครับอ๋อ
พระอรหันต์500พระองค์
นี่ ครับ อ๋อรวมด้านนู้นด้วย
ใช่สองฝั่งเนี่ย 500พระองค์
สองฝั่ง รวมกัน500ครับ
500พระองค์
อ๋อไทยส่ง นะครับเพื่อนๆ เป็นโรงเจที่ สวยงามมากๆเลยนะครับเนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ ผมพาเพื่อนๆดูรอบๆแล้วนะฮะ เนี่ยฮะสวยงามมากเลยเพื่อนๆก็มาสักการะบูชาได้นะครับที่โรงเจนี้นะครับ เนี่ยสวยงามกันเลยทีเดียว นะพาชมแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะไปเพื่อนๆตามผมมานะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปที่โรงเจเก่า100 กว่าปีอีกนะครับด้านหลังนะครับ นะเดี๋ยวเรามาไหว้เจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่โรงเจนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความสวยงามแต่ละด้านแต่ละจุดนะแต่ละด้านเนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็นไงสวยงามไหมครับ
ไหนโอกาสถ้ามีโอกาสจะมากันอีก
นะ ครับ ด้านบนเนี่ยเป็นป้ายอะไร
เป็นป้ายของอาจารย์ไง
อ๋อครับ
เป็นป้ายอาจารย์ นะโกนั่นที่เป็นป้ายอาจารย์ที่เมื่อก่อนคนมาสร้างใช่ไหม อาจารย์ เนี่ยเธอถ่าย
โอ้เสาสวยมากครับเนี่ย
สวยสวย
ฮะ
เนี่ยเธอถ่ายคุกโจ้ถ่ายอะไรได้หมดเนี่ยคุกโจ้เนี่ยคุกโจ้พระพุทธเนี่ย
นะครับ ครับ
ถ่ายทำได้หมด
ถ่ายติดแม่ชีไปด้วยก็ได้ ขออนุญาตเขาขออนุญาตเขา
<laughs>
ก็ไม่ว่าหรอก
อันนี้เป็นงานสลักของบ้านเราไหม
เอาไปลงคอนเทนต์
ใช่ไหมครับ
เอาไปลงต้องให้ผมผอมนะให้คน
นะหินสลักนี่น่าจะคน
เอาตังค์ให้คนให้
ฝีมือของคนสามยอดนะ
โกผอมลงเยอะเลยนะ
น่าจะ
โกผอมลงเยอะเลยนะ
นะครับ เนี่ยด้านนี้ก็เป็น พระ500 รูปนะครับ
นี่ก็ลดยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ หอบแล้วแต่ร้านนี้
สวยงามมากแล้วครับเพื่อนๆนะ
ของใส่นะ
โกมีหมาเปล่าโกสวัสดีค่ะ ไม่มีนะเดี๋ยวพาเขามาถ่ายทำคอนเทนต์โอเค
โอ้ประตูสวยมากครับ
จ้ะสวยรุ่นเก่าแก่100 ปี
อันนี้คือบรรพบุรุษ
เนี่ยป้ายวิญญาณ
ป้ายบรรพบุรุษอ๋อ
แบบพรุษ
โอ้เต็มเลยครับ
เยอะแยะมาเนี่ยมาเนี่ยเดินเข้ามาเนี่ยเป็นที่เป็นของครูบาอาจารย์
ครับโอ้
รุ่นเราซื้อ รุ่นอาจารย์
ประตูใหญ่มากเพื่อนๆ ประตูที่นี่ใหญ่มาก
เนี่ยรุ่นอาจารย์นะเนี่ย
โอ้บุกเบิกเลย
รุ่นอาจารย์
มาจากเมืองจีนเลยครับ
ใช่ใช่ นี่รุ่นนี่เนี่ยโกเนี้ยวโกเนี้ยวเจ้าอาวาสองค์เก่า
ครับ
นี่โกเนี้ยว เนี่ยเมื่อก่อนเราจะมาอยู่โกเนี้ยวคนนี้
อ๋อ ก็เป็น100 ปีนะผมว่า
ร้อยกว่าปีแล้ว
ครับ
ด้านหลังก็เป็นป้ายวิญญาณของครูบาอาจารย์ของเราซือ
ครับ
ของโกเนี้ยว
ฮะ
ของบรรพบุรุษที่มาอยู่ในโรงเจเนี่ย
ครับ นี่นะครับ สวยมากครับสวยงาม
สวยสวยที่นี่สวย
นะฮะ
เก่า100 กว่าปีนะ
เดี๋ยวเราจะจบไปที่นี่กันเราจะไปไฮไลท์วันนี้ที่ โรงเจเก่า100 ปี
นี่โรงเจเขาสามยอดโรงเจ
ครับ
ปิงกาซัว
ครับ
ลูอิมยีปิงกาซัว
โอ้ข้างนอกนี่ก็สวยงามมากครับเพื่อนๆดู นะฮะสวยทุกจุดนะครับที่นี่ครับ
เคยถ่ายเจ้าแม่กวนอิมไปยัง
นะครับ ถ่ายแล้วครับผมได้ถ่ายแล้วนู่นโอเคนะครับ เดี๋ยวผมออกมาข้างนอกแล้ว ก็เดี๋ยวหลังจาก ตอนนี้ผมได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่นี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดู โรงเจเก่าที่นัดเพื่อนๆไว้นะครับเดี๋ยวเราไปไลฟ์สดกันที่นู่นเลยนะครับโรงเจเก่าไปทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยนะครับเพื่อนๆ นะฮะ เดี๋ยวอัดเป็นไลฟ์สดเลยนะครับ อ๋อเราออกมาจากประตูด้านข้างนี้นะครับ
นี่
ก็จะเป็นทางด้านนี้คือเป็นโรงทานหรือเปล่าครับ
โรงทานโรงอาหาร
นะตรงนี้นะครับนะฮะแล้วตรงนี้จะเป็นเรือสำเภาที่เขาจำลองไว้นะครับของพ่อปู่นะครับเนี่ย เป็นเรือสำเภาที่มีขนาด ใหญ่พอสมควรนะครับเนี่ยนะฮะสร้างจำลองมานะครับเพราะว่าพ่อปู่สามยอดมาจากเรือสำเภาใช่ไหมฮะ
ชาวจีน
พ่อปู่300ยอดนี่เขาเป็นคนจีนเลยไหมครับ
เป็นคนจีนเลย
นะครับ
มากับเรือสำเภา
ครับ
มาล่มที่นี่300รอด 300 300 รอด
อ๋อ300 รอด จริงๆนะ 300รอดที่ผมเรียนมานะเป็นชื่อรอดมา300คนแต่ตอนหลังเรียกเพี้ยนเป็น300ยอดจริงๆมาจาก300รอดใช่ไหมฮะ
อ่า อ่า เออใช่ ใช่
แล้วก็เลยภูเขาเป็นภูเขาที่ใหญ่คงคิดว่ามี300ยอดจริงๆแล้วมาจากเพี้ยนมาจากคำว่า300รอดนะครับ เนี่ยเรือสำเภาของพ่อปู่นะครับ เนี่ยพ่อปู่เดี๋ยวผมขอสักการะพ่อปู่แป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้เราก็ไหว้พ่อปู่บนเรือสำเภาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปโรงเจเก่าที่มีอายุนมนาน
ไปลงเจผู้ละหุ่ง
ถึงขั้นถึง
ละหุง
ชื่อว่าโรงเจผู้ละหุงนะครับโรงเจนี่มีอายุมากถึง100 กว่าปีแล้ว107 ปีนะครับ โอเคเดี๋ยวตามกันมาเลยครับ
สวยสวย
โอ้นี่อันนี้ คงเป็นไม้เก่าแก่นะครับเนี่ย นะฮะ โอ้มีเรือสำเภานี่เพื่อนๆเนี่ยเป็นไง ไปกันครับ
ของอะไรก็ลงมาช่วย
สวัสดีครับก็เสร็จภารกิจมาตามคำเรียกร้องแล้วนะครับก็ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังเอาเองนะครับ ตอนเนี้ยผมก็จะเดิน พาเพื่อนๆเดินชมบรรยากาศ โรงเจ100 ปีนะครับยามเย็นนะครับเนี่ยเป็นไงสวยงามนะครับ เนี่ย ตรงด้านหน้านะเขาจะเห็นผ่าเป็นพ่อปู่ใช่ไหมฮะตรงไหนนะตรงนั้นปะ
อืม
เป็นหน้าพ่อปู่เลยนู่น
ตรงนู้นจะเป็นตรงที่
ตรงนู้นนะ
เดี๋ยวเธอไปจอดตรงสะพานตีนลงเจแล้วเธอก็ถ่ายขึ้นมานะสวยมาก
ตรงนู้นนะครับ เมื่อกี้ลืมให้ดูตรงฝ่ามือ อยู่ไหลตรงนั้นนะตรงหน้าผาตรงนั้นเป็นรูปฝ่ามือเลย นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ศาลพ่อปู่แล้วก็ศาลแม่นะครับแม่ตะเคียนนะครับ เรามีจุดนั่งพักตรงนี้ด้วย นะครับ ก็เมื่อกี้ไลฟ์ให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็ ไปดูในไลฟ์เอานะครับ นะฮะ กดไลค์รัวๆนะครับ
เก้าดอก
พ่อปู่300ยอดนะครับ
ทีแรกเหลือยกมัดนะ
นี่ นะฮะ แล้วนี่ก็เป็นแม่ตะเคียนนะครับ เสาน่าจะเป็นเสาแม่ตะเป็นแต่ต้นตะเคียนเลยนะครับ เสาที่ว่าเป็นมุมนะใช่ไหมก็ไม่รู้
เออเขาว่าเป็นต้นตะเคียนสมัยก่อน
เหมือนกันนะดูไม่เป็น
เราก็ไม่รู้จักตะเคียนทุกอย่างแต่ถ้าเป็น
บางคนดูไม้เป็นคนสมัยก่อนเขาดูเป็น
น่าจะเป็นตะเคียนทองด้วยเพราะเนื้อเป็นสี
ใช่อ๋อนี่ก็เนี่ยแม่ตะเคียนทองไงเขาบอกทองไหม
อืม
ใช่ใช่แม่ตะเคียนทองเนี่ยครับ
เพราะว่าสี เนื้อก็สีเหลืองถ้าตะเคียนสายตะเคียนอะไรพวกนี้จะสีแดง
ตรงนู้นน่ะมีเหมือนมีสันเอ้ยมีสันแล้วมีต้นตะเคียนอยู่ต้น
เหรอ
เริ่มพอแล้ว
ไม่รู้บอกได้
ตรงไหน
เรื่องไหนด้วยฮะเป็นรูปอาจจะต้องรูปแป้งได้
ไปหมดแหละ
นู้นนะ
ใช่
อ๋อ
อะ
แป้งออกมาไหม
แป้งไม่ได้เอามา
อ้าว
ดอกของเจ๊สุดไม่ได้ เมื่อก่อนฉันมาฉันเห็นจิ้งจกสีแดงมืดอย่างเงี้ยแหละ
ไม่มีเก้า ยังไม่ถึง9 ดอกเลยหยิบมาแค่5 ดอก เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกลับไปเอาอีก เอายืนบังไว้ก่อนเดี๋ยวมันดับ
ไม่ดับอยู่ในนี้ลมบัง